พี่ชายของปอป็อกบากองกลางตัวตัดผมบอกว่าน้องชายอย่างปอป็อกบาเนี่ยน้ำหนักเกือบร้อยโลนะครับในช่วงที่เขาโดนแบนนะครับโอ้โหก็ถือว่าช่วงนั้นมันยากลำบากมากๆจริงๆครับโดนแบนนะฮะฟอรองแตงป็อกบาครับพี่ชายของปอป็อกบากองกลางตัวตัดผมของโมนาโกครับเผยว่าป็อกบาเนี่ยเคยน้ำหนักพุ่งเกือบร้อยกิโลกรัมในช่วงที่โดนแบนแข้งชาวฝรั่งเศสอย่างป็อกบาครับโดนตัดสินลงโทษแบนยาวสี่ปีนะจากการตรวจสารกระตุ้นไม่ผ่าน หลังทางป็อกบาเองครับไปโดนสุ่มตรวจจากเกมเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ กับยูเวนตุสก่อนที่จะยื่นอุทธรณ์แล้วก็ลดโทษเหลือ สิบแปด เดือนและสามารถกลับมาเล่นฟุตบอลอาชีพได้ละตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับพี่ชายป็อกบาครับเผยว่าตัวป็อกบาเองเนี่ยโดนมาลายยูเวนตุสห้ามไม่ให้ใช้สนามซ้อมซึ่งเจ้าตัวเนี่ยน้ำหนักพุ่งเกือบร้อยกิโลกรัมและช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆสำหรับป็อกบากองกลางตัวตัดผม พี่ชายก็บอกกับ ไอ เอ็ม ซี Sport บอกว่า เอาช่วงเวลาที่ปราศจากฟุตบอลช่วงยาวนานสำหรับปอลป็อกบา ฟอรองแตงก็กล่าวบอกว่าผมหวังว่าน้องชายจะกลับมาฟิตอย่างช้าๆแต่ชัวร์แต่เราต้องการให้เป็นไปตามแบบระยะยาวเขากำลังค่อยๆกลับมาซ้อมร่วมกับทีม ผมเห็นปอลป็อกบาตลอดช่วงเวลาเหล่านี้รวมถึงตอนที่เขาน้ำหนัก เก้าสิบแปด กิโลกรัมด้วยจากนั้นค่อยๆพัฒนาตัวเองและฟิตให้เขากลับมาเข้าที่เข้าทางมากที่สุดนะครับ สำหรับกองกลางตัวตัดผมอย่างป็อกบายังไม่ได้ลงสนามให้กับโมนาโกนะครับหลังจากที่เซ็นสัญญาร่วมทีมในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ อันนี้คือคำกล่าวอ้างนะของพี่ชายนะครับอย่างฟอรองแตงป็อกบาพูดถึงน้องชายอย่างปอป็อกบากองกลางตัวตัดผมว่าน้ำหนักเกือบร้อยกิโลกรัมตอนนั้นคือเก้าสิบแปดกิโลกรัมในการที่ โดนแบนนะครับจากสารกระตุ้นนะ ฉะนั้นยูเวนตุสก็ไม่ให้ใช้สนามซ้อมนะครับโอ้โหอะไรก็ยากเย็นไปหมดยากเย็นแสนเข็ญครับสภาพจิตใจก็ย่ำแย่ป็อกบาในตอนนั้นต้องเอาใจช่วยเขา กลับมาตอนนี้ก็ขอให้ผลงานปังๆนะกับโมนาโกครับสำหรับปอป็อกบากองกลางตัวตัดผม ไปดูอาคานจี้กันหน่อยครับมาเดโออาคานจี้เผยข้อความจากเป๊ปทำต้องย้ายนะครับ ฉะนั้นของมาเดโออาคานจี้ครับเปิดเผยสิ่งที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่ากุนซือแมนซิตี้บอกเขาไม่นานก่อนที่กองหลังรายนี้จะย้ายไปเล่นให้กับอินเตอร์มิลานแบบยืมตัวเมื่อตลาดที่เพิ่งจบไปนะครับ มาเดโออาคานจี้ครับย้ายออกจากถิ่นเอติฮัดสเตเดียมไปยังภาคเหนือของอิตาลีเมื่อต้นสัปดาห์นี้ครับหลังจากตกลงย้ายไปอยู่กับงูใหญ่อินเตอร์มิลานแบบยืมตัวหนึ่งฤดูกาลในช่วงท้ายตลาด ดาวเตะทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์วัยสามสิบปีอย่างอาคานจี้เป็นกำลังสำคัญในทีมแมนซิตี้มาตลอดนำแต่ย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง คว้าแชมป์เมเจอร์ไปเจ็ดรายการในสามปีนะครับแล้วก็มีบทบาทสำคัญในการคว้าทริปเปิลแชมป์ของสโมสรแมนซิตี้ในปี สองพันยี่สิบสาม ด้วย ถึงแม้จะลงเล่นไป สี่สิบ นัดในฤดูกาลที่แล้วแต่อาคานจี้ก็หวั่นใจกับการแย่งตำแหน่งในซีซั่นนี้ว่าจะมีความยากลำบากขนาดไหนนะครับ มาริโออาคานจี้เนี่ยก็กล่าวบอกว่า เอ่อเป๊ปบอกพวกเรานะประกันหลังตัวกลางหกคนว่า สองคนจะได้ลงเล่นอีกสองคนจะอยู่บนม้านั่งสำรองและมันเป็นเรื่องยากสำหรับคนที่เหลือนั่นไม่ใช่เรื่องที่ดีที่ได้ยินเพราะผมคาดหวังเสมอว่าจะได้ลงสนาม เมื่อถูกถามว่าทำไมเป๊ป กวาร์ดิโอลาถึงเลือกให้เขาลงมาอยู่ลำดับท้ายๆอาคานจี้ก็ตอบบอกว่า คุณต้องไปถามเขาเองกองหลังรายนี้สารภาพว่าการเปลี่ยนแปลงกระทันหันเป็นเรื่องยากที่จะรับมือหลังจากครอบครัวของเขาปรับตัวเข้ากับเมืองแมนเชสเตอร์ไปได้ไปแล้วคือลงหลักปักฐานที่แมนซิตี้ไปแล้วอะสำหรับทางอาคานจี้แต่ก็ต้องมาย้ายนะครับเขาบอกว่า ตอนนี้ผมยังคงรู้สึกยากที่จะตระหนักว่าผมไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวซิตี้อีกแล้วแม้ว่าผมจะยังรู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวอยู่ก็ตาม นอกจากนี้ผมก็ยังไม่ได้พบกับเพื่อนๆยังไม่ได้พบเพื่อนใหม่ในเมืองมิลานเมื่อวันจันทร์เพราะทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างกระทันหันและไม่ได้มีการซ้อมเลยผมและครอบครัวรู้สึกสบายใจมากที่แมนเชสเตอร์และเราคิดถึงช่วงชีวิตที่นั่นอย่างแน่นอน แม้จะผิดหวังครับแต่คันชี่ก็ยืนยันว่าเขายังรู้สึกตื่นเต้นกับสภาพแวดล้อมใหม่โดยกล่าวเสริมบอกว่า ผมมีความสุขมากนะมีความสุขทุกอย่างออกมาดีมากๆผมชอบอินเตอร์มากสัญญาของเขากับแมนซิตี้จะหมดในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับและสัญญายืมตัวของอินเตอร์มิลานก็มีเงื่อนไขซื้อขาด สิบสาม ล้านปอนด์ซึ่งอาจจะกลายเป็นข้อผูกมัดในปี สองพันยี่สิบหก อย่างไรก็ตามครับอาคานจี้เนี่ยไม่ได้ตัดความเป็นไปได้ที่จะกลับไปแมนเชสเตอร์โดยกล่าวบอกว่า ความจริงก็คือผมถูกยืมตัวไปอยู่อินเตอร์ดังนั้นในทางทฤษฎีแล้วการกลับไปเมืองแมนเชสเตอร์จะยังคงเป็นไปได้นะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจของมาริโออาคานจี้นะครับที่ต้องย้ายไปอินเตอร์มิลานอย่างกระทันหันนะครับด้วยสัญญายืมตัว ไปดูสถานการณ์ของเฟรงกี้เดยองกันหน่อยนะครับ บาร์ซ่าเดี๋ยวก็จะต่อสัญญาของเดยองออกไปอีก ฉะนั้นของเฟรงกี้เดยองนะครับเดี๋ยวก็มีเรื่องของสัญญาใหม่นะเพราะว่าทางบาร์ซ่าจะเดินหน้าคุยสัญญาใหม่เดยองหลังเบรกทีมชาตินะครับ ฉะนั้นของบาร์เซโลนาเตรียมเดินหน้าเจรจากับเอเย่นของเดยองนะครับเพื่อต่อสัญญาของเดยองออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า เดียริโอสปอร์ตครับรายงานเมื่อคืนครับบอกว่าบาร์ซ่าจะเริ่มต้นการเจรจากับตัวแทนของเฟรงกี้เดยองเกี่ยวกับขยายสัญญาของเดยองเนี่ยหลังผ่านพ้นช่วงเบรกทีมชาติรอบนี้ไปเมื่อผ่านพ้นตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ไปแล้วตอนนี้บาร์ซ่าจึงโฟกัสที่การทำสัญญาใหม่กับนักเตะคนสำคัญอย่างเฟรงกี้เดยองที่เหลือสัญญาจนถึงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก เท่านั้นนะครับซึ่งการเจรจาก่อนหน้านี้ล่าช้าเนื่องจากปัญหาของอาลีดูซุนเอเย่นคนเก่าของเดยองเนี่ยมันมีปัญหา ตามรายงานก็บอกว่าบาร์ซ่าจะเดินหน้าเจรจากับเอเย่นคนใหม่ของเดยองอีกครั้งเพื่อเริ่มต้นเจรจาเรื่องการขยายสัญญาของเดยองออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า ก่อนหน้านี้ครับเฟรงกี้เดยองว่าจ้างซานวันเซบาสเตียนเลดูนะครับเป็นตัวแทนคนใหม่ของเขาและมีการพูดคุยในเชิงบวกสำหรับการติดต่อกันครั้งแรกเพื่อทำความรู้จักกันและคาดว่าทั้งสองฝ่ายจะเดินหน้าเจรจาเรื่องสัญญาใหม่ของเดยองหลังผ่านพ้นช่วงเบรกทีมชาติรอบนี้ไปนะครับ ก็รอดูครับน่าจะอยู่กับบาร์ซ่าลงหลักปักฐานไปยาวๆเดยองก็รักบาร์ซ่ามากๆนะครับต้องบอกตามตรงว่าสุดๆนะครับบอกเลยว่าสุดๆจริงๆนะครับ โอ้โห เปเชงานเข้าหรือเปล่าหลังจากนี้ครับโอ้โหดีซิเร่ดูเอนะเดมเบเล่เจ็บจากทีมชาติฝรั่งเศสนะครับโอ้โหสะดุ้งเลยแล้วเอริเก้ก็มาไหปลาร้าหักอีกนะครับโอ้โหต้องรักษาอีกนะฮะทั้งกุนซือทั้งนักเตะเจ็บหมด เปเชครับสะดุ้งอีกรอบครับดิซิเร่ดูเอแล้วก็อุสมานเดมเบเล่สองตัวรุกคนสำคัญต่างได้รับบาดเจ็บจากการลงเล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ ดูเอเนี่ยออกสตาร์ทตัวจริงให้กับทีมชาติฝรั่งเศสในเกมฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกที่ชนะยูเครน สองศูนย์ แต่ว่าอยู่ในสนามเพียงครึ่งเดียวก็ถูกเปลี่ยนตัวออกเนื่องจากเจ็บกล้ามเนื้อน่องส่วนคนที่ลงแทนอย่างอุสมานเดมเบเล่เพื่อนร่วมสโมสรของเปเชก็โชคร้ายอีกนะครับ บาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับแล้วโหข้างขวานะแล้วก็ต้องเปลี่ยนออกนาทีที่แปดสิบเอ็ดและทำให้ อูโกเอติเก้เนี่ยโอ้โหตัวใหม่ของลิเวอร์พูลได้ประเดิมสนามให้กับทัพตราไก่แทน อาการบาดเจ็บของดิซิเร่ดูเอแล้วก็อุสมานเดมเบเล่ในครั้งนี้นะว่าเป็นข่าวร้ายของเปเชนะครับที่ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันเนี่ยหลุยส์เอริเก้กุนซือของเปเชเองก็ประสบอุบัติเหตุครับจักรยานล้มนะครับจนกระดูกไหปลาร้าแตก และกำลังเข้ารับการผ่าตัดโดยด่วนครับสำหรับทางด้านของหลุยส์เอริเก้ โอ้โหตอนนี้ครับทั้งกุนซือทั้งนักเตะเจ็บนะครับแบบนี้ทีมงานของเปเชก็สะดุ้งยะยะเลยนะครับสะดุ้งยะยะเลยทำยังไงต่อดีครับสถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยนะครับนักเตะมาเจ็บกุนซือก็เจ็บต้องรักษาตัวอ่ะก็รอดูแล้วกันนะครับว่าจะแก้ปัญหายังไงไปก่อนไม่รู้ว่าจะหายเร็วหรือเปล่านะครับสำหรับกุนซือเองรวมไปถึงนักเตะก็ให้กำลังใจทั้งดูเอเดเมเล่รวมไปถึงกุนซืออย่างลุยเอริเก้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับข่าวสารเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังแบบต่อเนื่องครับข่าวสารใหม่ๆเอามาอัปเดตครับ